ตำแหน่งของนางแพทองธาร นอกจากเป็นนายก รัฐมนตรีแล้ว ยังเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ ควบคุมตำรวจ บ่อนเถื่อนผิดกฎหมาย แพทองธารก็สั่งตำรวจไปจับสิถ้าไม่จับคุณก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มาถึงวันนี้ ต้องยอมรับว่า ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ของพี่น้องประชาชน ที่จะลุกขึ้นมาเพื่อกำจัดสิ่งเลวร้ายที่กำลังปกครองประเทศนั้น ไม่มี ความสูญเปล่าที่เราทำไปเรากำลังจะประสบชัยชนะในเวลาอีกไม่นานนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย ลางแพ้ ลางหายนะ ของรัฐบาลปรากฏขึ้น เป็นไปตาม ภาษิตโบราณที่เขาบอกไว้ว่า เมื่อถึงการวินาศ ความฉลาด ก็เป็นเรื่อง วิปริต รัฐบาลคิดว่า ตนเองมีความฉลาดเฉลียว ไม่ได้เห็น ว่าพี่น้องประชาชน ได้ยึดมั่นในความถูกต้อง ชอบธรรมในการออกมาเคลื่อนไหวเพื่อกำจัดสิ่งเลวร้ายของชาติบ้านเมือง รัฐบาลใช้ ความปิ้นป้อน ตลบตะแลง ตอแหล พี่น้องประชาชนไปวันๆแต่สุดท้ายความจริงก็ปรากฏครับว่า อะไรที่มัน เป็นความชั่วร้าย จะแปลงกายให้สวยงามขนาดไหนสุดท้ายพี่น้องประชาชนก็เห็นว่านี่คือความชั่วร้ายเลวทรามที่เกาะกลุ่มอยู่ในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย บ้ากันไปใหญ่ครับ อดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังของพรรคเพื่อไทย เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี บอกว่าการเคลื่อนไหว คัดค้าน การตั้งบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ต่อต้านการพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย ของพี่น้องประชาชน คือการปกป้องบ่อนเถื่อน พี่น้องครับ ไอ้นี่ ยิ่งอายุมากยิ่งเป็นบ้ายิ่งเสียสติ บอกให้พี่น้องประชาชนไปเดินขบวนต่อต้านบ่อนเถื่อน แล้วถ้าประชาชนไปต่อต้านบ่อนเถื่อนเราจะมีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไปหาพระแสงทำไม เราจะเสียเงินภาษี จ้างนางแพทองธาร มาเป็นนายกรัฐมนตรีหาพระแสงทำไม ตำแหน่งของนางแพทองธาร นอกจากเป็นนายก รัฐมนตรีแล้ว ยังเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ ควบคุมตำรวจ บ่อนเถื่อนผิดกฎหมาย แพทองธารก็สั่งตำรวจไปจับสิถ้าไม่จับคุณก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มาเกี่ยวอะไรกับประชาชน นี่เขาเรียกว่าสมองกลับด้านแล้ว พี่น้องทั้งหลายครับ อีกพรรคการเมืองหนึ่ง ผมบอก พี่น้องเพื่อนฝูง ที่อยู่พรรคประชาชาติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส่วนใหญ่ของพรรคประชาชาติ อยู่ในพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งพี่น้องชาวมุสลิม ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมซุนี หรือพี่น้องมุสลิมชีอะห์ล้วนแล้วแต่แถลงออกมาแล้วว่าไม่สนับสนุนคัดค้านและต่อต้านการตั้งบ่อนคาสิโนในประเทศไทย แต่ ผู้นำพรรคประชาชาติ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่ ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่กำลังประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่ บอกว่าการตั้งบ่อนคาสิโน ไม่เกี่ยวกับหลักศาสนา ดังนั้นพี่น้องชาวมุสลิมครับ ที่เคยเลือกพรรคประชาชาติ ถ้าวันพรุ่งนี้ สมาชิกสภาผู้แทนพรรคประชาชาติ ยังลงคะแนน ให้พระราชบัญญัติ สถานบรรลัยครบวงจร ตั้งบ่อนคาสิโนถูกต้องตามกฎหมายได้อนุมัติผ่านวาระที่หนึ่งพี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศไทยอย่าเลือกพรรคประชาชาติอีกต่อไป มันไม่เกี่ยวกับหลักศาสนายังไง ก็นี่มันอุบาทมันชั่วมันคือความเลวร้ายมันคือปีศาจร้าย มันระดับมหาลูซีเฟอร์นะซาตานใหญ่คือการพนัน นี่แสดงให้เห็นว่าผู้นำพรรคประชาชาติอยู่ในสถานะของขี้ข้า ทักษิณอย่างชัดเจน ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกแล้ว ความคิดของขี้ข้าก็เป็นขี้ข้าวันยังค่ำ ในหลวงรัชกาลที่ห้า ท่านทรงเลิกทาสไปนานแล้วไอ้พวกนี้ยังไม่ยอมเลิกเป็นทาสทักษิณชินวัตรอีก พี่น้องทั้งหลายครับ ว่ากันต่อ ถึงสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ เหลืออยู่อย่างเดียว ว่าจะดำรงตนเป็นพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปในประเทศไทยอีกหรือจะสูญพันธุ์หากสนับสนุนการพนันก็สูญพันธุ์ทันที บอกนายเฉลิมชัยศรีอ่อน ในฐานะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ ตั้งเมื่อวันที่หกเมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จะแปดสิบปีแล้ว ตั้งแต่ตบัดสัตว์ ไม่ทำตามหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์สมัยก่อน จากห้าสิบกว่าคนเหลือยี่สิบห้าคน ถ้ายัง สนับสนุน ลงคะแนน ให้พระราชบัญญัติ สถานบรรลัยครบวงจร ผ่านวาระที่หนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรบอกนายเฉลิมชัยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่าคุณสูญพันธุ์แน่นอน พี่น้องภาคใต้จะไม่มีวันเลือกพรรคประชาธิปัตย์อีกต่อไป พี่น้องครับ มาพูดถึงสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทั้งหลาย หลังจากที่ มีข่าวว่า พ่อของนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรพ่อของแพทองธาร คู่ พรรคร่วมรัฐบาล ว่าถ้าไม่ลงคะแนน ผ่านพระราชบัญญัติ สถานบรรลัยครบวงจรในวาระที่หนึ่งจะถีบพรรคนั้นออกจากพรรคร่วมรัฐบาล พี่น้องทั้งหลาย พอเรื่องแดงขึ้น หัวหน้าพรรคกล้าธรรม ก็มาบอกว่าข้อเสนอนี้ ไม่ใช่ข้อเสนอของทักษิณแต่เป็นข้อเสนอของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย มันจะเป็นข้อเสนอใคร ไม่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชน ที่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนก็คือว่า ถ้าผู้แทนราษฎรคนใด ลงคะแนน เห็นชอบ ให้พระราชบัญญัติ ประกอบธุรกิจ สถานบันเทิงครบวงจร พระราชบัญญัติตั้งบ่อนการพนันได้เสรี หรือที่เราเรียกมันว่าพระราชบัญญัติสถานบรรลัยครบวงจร ถ้าผู้แทนราษฎรคนใด ลงคะแนนในวาระหนึ่ง นอกจากเราจะสลักชื่อสสคนนั้น ไว้ในบัญชีหนังสุนัขแล้ว เรายังจะยื่น เพื่อเอาผิด ให้สสคนนั้นไม่มีสิทธิ์เล่นการเมืองตลอดชีวิตเลยครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ ผมจะบอกพี่น้องประชาชนต่อไปอีกว่า เวลานี้ เป็นเวลาที่ดีที่สุด ในการที่จะทำให้บ้านเมือง สะอาดขึ้น เป็นเวลาที่ดีที่สุด ที่เราจะกำจัด นักการเมืองชั่ว ให้ออกไปจากประเทศ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย ในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา บางคนก็จะมาตั้งแต่หกโมงเช้าเอาเป็นว่าเวลาเช้าของวันพรุ่งนี้ พี่น้องประชาชน ที่ต้องการจะทำให้บ้านเมืองของเรา เป็นบ้านเมืองที่ดีงามต่อไป ไม่ใช่เป็นประเทศสีดำ ไม่ใช่เป็นประเทศสีเทา เราจงไปรวมตัวกัน ที่หน้าอาคารรัฐสภา ไปให้พวกผู้แทนราษฎรขี้ข้า ของรัฐบาลทั้งหลาย ได้เห็นว่าประชาชนกับผู้แทนราษฎรที่ทรยศกับประชาชนนั้นใครจะมีอำนาจเหนือกว่ากัน ไปพิสูจน์ว่า ระหว่างคนที่ยึด ในความถูกต้อง คุณงามความดี กับคนที่คิดชั่ว ต้องการทำร้าย บ้านเมืองของเราใครจะอยู่ใครจะไป และพี่น้องทั้งหลาย ผมเชื่อ โดยสุจริตใจว่า บ้านเมืองของเรา อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นั้น มันต้องมีคนดีมากกว่าคนชั่ว ผมสังเกต ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปี ตั้งแต่ทักษิณชินวัตร เข้ามาสู่วงการการเมือง วันใดก็ตาม ที่ทักษิณชินวัตรและพรรคการเมืองของเขา คิดเรื่องอุบาทชาติชั่ว คิดปล้นชาติคิดทำลายแผ่นดิน ไม่มีวันที่จะทำสำเร็จ นอกจากไม่สำเร็จแล้ว มีอันเป็นไปแน่นอน คนหนีได้ก็หนี คนหนีไปทันก็ติดคุก ต้องบอกทักษิณชินวัตร วันนี้ทักษิณชินวัตร กำลังทำให้ ขาของนางแพทองธาร ข้างหนึ่งเหยียบอยู่ในคุกแล้ว ไหนบอกว่ารักลูกสาว ไหนบอกว่า ลูกสาวคนนี้เป็นแก้วตาดวงใจนี่จะทำให้ลูกของตนเองไปติดคุกตั้งแต่อายุยังน้อยนะ จะไม่ติดคุกยังไงครับ มติคณะรัฐมนตรี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่อนุมัติให้พระราชบัญญัติ ประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ตั้งคาสิโนได้ถูกต้องตามกฎหมายผ่านคอรมอถือว่านางแพทองธารก็ทำผิดรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว และถือว่า นางแพทองธาร และคณะรัฐมนตรีที่ประชุมกันวันนั้น ได้ทำผิดพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่เข้าคุกตอนนี้จะเข้าคุกตอนไหน ดังนั้นต้องบอกทักษิณครับ มีเพียงแค่สองทาง ที่คุณจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ ทางที่หนึ่ง จงมอบตัวกับประชาชนและมอบอำนาจคืนให้กับประชาชน ทางที่สอง ถ้าคุณ ไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตบั้นปลาย ในชีวิตของทักษิณ อยู่ในคุก คุณก็จงออกทางช่องทางหมาลอดหนีไปจากแผ่นดินนี้ นี่คือสองทางของทักษิณชินวัตร พี่น้องทั้งหลายครับ เราเดินมาถึงจุดที่ ประเทศนี้ ได้รวมน้ำใจ รวมความเห็นของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ โดยเอกฉันท์แล้วว่าวันนี้ ถ้าจะมีประเทศไทยมีประชาชนคนไทยต่อไปต้องไม่มีรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ถ้าต้องการให้แผ่นดินนี้ มีความร่มเย็นเป็นสุข พี่น้องประชาชนเจริญทั่วหน้ากันต้องไม่มีแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และ ถ้าต้องการให้ประเทศเจริญก้าวหน้า ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศเขาต้องไม่มีพรรคเพื่อไทยในสารระบบการเมืองอีกต่อไปครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากครับพรุ่งนี้พบกัน